ได้แล้วก็เสร็จแล้วจ้าน,นี่เลยอันนี้คือบวเป็น้อกระตุกนล้วสบายดีสวัสดีค่ะพีเอสซีทุกทุกท่านเมนีนะทุกคนน้องวันอ่ามันเป็นวันยุทนะทุกคนแล้วอ้อนกะ <c oughs> เห็ดสมมูจารุ่งที่น่ะพวข้าขงล่างโอ้ยหเป็นหกข้างล่างก็เป็นไปตองนอตาเพราะว่าจะเห็ดขนมกต่อนะทุกคน <c oughs> ความแบบว่าความอยากเห็ดนั่นเองนะทุกคน ลงมือกันเลยจ้าใบตองอ่อนกันเสร็จเร้อยแล้วเนาะอันนี้คือตาไกวอันนั้นคือตาเห็ดขนมกันนีอ่อ่อนเดื่อสื่อแบบว่ามูปลา,าทุกคนมูมูปลากลาลศินเนาะไปสื่อแบบไปสื่อ,อยวนนะนาสื่อจารัดบางเขนจ้ามนาะลงมือกันเลยจ้าอ่อนจะเอาสอนกันเนาะเอออันนั้นอ่อนสิอ่ออนเดี จกักสีไ้จักพอนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอามาผีดลใส่น้ำจ้ามาเ็กันเลยเนาะตองเกียนก็แงเป็นงามเสียจังขยับมากสื่อแ้วก็เอามาอันนั้นเอานะทุกคนนี่เลยเอาใ่ญ่ๆจักหน่อย เดี๋ยวสิกินว่าอิ่มพันนะอ่าประมาณนี้แล้วเนาะอ่านี่เดี๋ยวจะเอามลังผีกรอใส่ลงไปให้มันสีสวยงามเนาะเติดเติดเอาซองอันกับพอนี่โอ้ยห่อใหญ่โหดบอจัก <c oughs> บอเป็นยังดอกเนาะทุกคนเป็นยังดอกห่อใหญ่โหดก็ได้ นี่หอบวบไฟไง่ามบองปันเดอทุกคนเลยเนื่องจากว่าอุ้ยปั้นข้าวตุ่มนี่ทุกคนตุ <laughs> ้มใสใสไงโหดเนะาะเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำไมอ,มอ่ะแม่นอันนี้ใสไงโหดยามันเจ็บบวงงาม พ่เป็นตาแบบหอคล้ายไดโวเนาะพวหอคล้ายแต่ว่เคยอันนี้คือเอาเรื่องจริงนะทุกคนคืออนนอ,อ,น,น,อ,อนนะบกเคยหอเห็นแต่เมีหอแบบให้เบิงกันนะแบบบบเคยหอเองต่เถอพอมาอยู่แบบมาอยู่แบบนี้แะเอออยากกินแบบคือเม่หอเห็ดให้กินอยังประมาณนี้นะนะ,นะอา้าไปอยากกินเนาะก็เลย เก็ดกินเองดีกว่าสื่อเขากะมันได้หน่อย <c oughs> มาแล้รจะเชื่อดอกมานี้นะอืมโอ้ยขี้หลขนาดเป็นยางดอกกินเองเยววาสันวาสีเดยตทเกคนเลยอืมอ๋อยันโพดต,ต้องไสส่ใสร้ายโพดเนาะว่าเป็นยังดอก อือเอาแบบนี้ก็ได้เนาะพยางค์ค่ะเอาแบบอือ <c oughs> หลาย <c oughs> หนึ่งห่อแล้วอ่าได้หนึ่งห่อแล้วเนาะบ่ต้องห่วงละาว่าสิบ่มีใบตองยังไม่มีนะ ออนแต่สอนเอาเรื่องไปตอก่ะแล้วแต่น้องบางคนก็ใส่ลายๆฉันแต่อ่อนเนี่ยใส่น้อยเดียวบางๆเนาะมียังเห็ดตด่การคิดยาผอกนะทุกคนมาเดิมมันกินฟีมืออ่อนอีกประมาณสองสามมือได้กินแน่นอนเนาะสมแน่นอนออนเรื่อมเห็ดแบบเตรีมให้เบิ่งวิธีเห็ดว่ามันจะอีงยังเป็นอีกยังนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนเนาะเกิดจะเห็ด เื่อจะเห็นได้แล้วอะ็อีหังเป็นอีหั่งแบบโอ้สารทือคือโคน่เี้ประมาณ,มาณบคอย่างโคบันไนดอไดอกนี๋เลยอมหอแล้วจ้าอ๋อตัวนี้ที่ขีหลายแหง อ๋ที่สามถือข้ากินกับซสบอยู่ได้ทุกคนบนมาซีบแสีบได้แต่เข้เอาบทยากินฝีมือเอาเองยังประมาณพอจะได้ฝึกนะนีพะ่พอจะได้ฝึกเนาะพอจะได้ฝึกแบบเออแล้วคตข้างามีดูมีเต่าอย่างประมาณเั้มีขบขวดอย่างปเะ็ทุไอ้ดูขาขกินยังประมาณนี้นะแต่กะอาจจะมักฝีมืออาจจะมักเข็ดกับเขากอาจจะเป็นไปดได้เนาะแลายดายคนกะเออคืออ่อนเรียดกับเขา เคล็ดกับเขาเป็นแถ่อย่างงประมาณอ่อนบอกว่าโอ้ยกระเ็ตตาม YouTube นี่ละก็ว่าเห็นเบิ่งใน u t u b e เบิ่งในเฟ b บุกอย่งที่เยดกับเขาเก่งเทละเข้าว่าอ๋อนับ่เหตุเก่งประนันดอกกะเห็นฝึกเนาะฝึกเอาหะนะคนคนทำบ่มีปุ้ยดดอกที่จะเป็นทุกอย่างนอกจากเฮียนปูแแ้วก็คอยๆฝึกไปมันก็เป็นเอง หนอนนีนงามจังหน่อยนี่ทุกคนสวยไหมคะงามโบเอฟซีงามโบงามแบบสุดแหละกินเองวายกันอีกนี่สีเบิร์ตเลยที่ล่ละบ่ะต้องแบบใส่ไปต้องไรนีแล้วเขาอยู่เขาอยากกินงยัางเขากระสือมาเห็ดกินอพอีอะไรประมาณสามสี่หอเนาะ ล้อลงไปกอ,อนำใส่แหกกระเทียมเลยคนขดมันหล่นแหงเลย ท้ายมันท้ายไายสุดสุดท้ายพอใหญ่เนี่ยจักหน่อยเนาะนางดีอ่อนกับสื่อแบบสือมันติดมั่นติดมั่นติดเหนื่อนะทุกคนอ่อนกับอามานั้นเอาปฏิวัตสื่อแต่นางนะะ่อมันแทของมีเงิน <c oughs> จ้า เอาายเบิดเลยลายติดจักเม็ดเลยเพื่อจะได้กินกับข้าวเมียวโอ้ยกจะจำแจ่จวบัวมา,าเลยยากเาลยโด,ดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยมันละ่ะนี่มัพริกกับพอดีเนาะพอดีใสอ่อัะล่ะ ใส่เบิดเเงามาเลยนะใส่เบิดขวัญมันเลยเนาะมาผีก็ได้ต้องอดทนค่ะว่ะแบบสูงชีวิตนี่กระชิ่ใหอยแน่จงนอนหอสุดท้ายพี่จ้าทุกคนเสร็จแล้วได้แล้วเดี๋ยวออนจะม,มาโชว์ให้เบิรนก เล้แล้วก็เสร็จแล้วจ้าน,นี่เลยอันนี้คือบบเป็นหอกระตุกเลยอันนี้คือหอสมูนะเล็กนะทุกคนอันนี้คือหอสมูนะนะนี่เดี๋ยวได้ประมาณ 1, 2, 3, 4, หนึ่งสองสามสี่ะหอแหละกกันขี้ลายเสบขนาด <laughs> โอ้ยได้ประมาณหาหอเนาะหอใหญ่หอหน่อยหอตะโพกแตกๆโอ้ยคิดเองตามเลย แต่ตาเห็ดแบบเห็ดทายนะเห็ดหอมแบบนี้บุได้แตมันบุงามบุย,บ,ยบุได้อยากซื้อนะทุกคนนี่เลยตาเสร็จแล้วโอเคเนาะจ้าคลิปนี้ออนกระตองข้อขอบคุณพีพีเอสี่ทีรับชมคลิปของออนเนาะการใช้ชีวิตอยู่ทางฝั่งไทยของแรงงานลาวว่าเป็นอย่างไรอยากกินยังก็ได้กินอยากแบบอยากเห็ดยังก็ได้เห็ด,เ,หดเพราะว่าเขามีงานทําที่มันคกงเลยจ้ะอีกอย่างกะสิ้นขาแบบที่ซื้อมากกับไ่ได้แพงเลยออนซื้อมาประมาณหาสิบบาทเนาะแล้วก็ อ่อนบะแยกนังแยกเนื้ออะไรก็แยกอันนี้มันออกน้องไขมันอันนี้ไขมันนี่อ้อนบริหิมไล้ทุกคนอ้อนจะเอามาเจียวเอาน้ำมันมันนออะไรกะ กินข้าเอิอนว่าเขียบมูนั่นเองค่ะแดทุกคนอ่อนเขียบมูเคียร์นอคลิปนี้อ่อนกับตั้งคอตเตอร่า,าไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณ EP s สที่รับชมรับฟังแหวะเป็นกำลังใจให้อ่อนหลายๆเด้อจ้ะพอกัในใาอีพีหน่าว่าอ่อนจะเห็ดขนมโมกเนาะต่อไปดิอ่อนจะเห็ดขนมโมไขไ่พี s อสซีเลวิร์กเนาะตอนนี้ยังบอดเฮตเพราะว่ายังบ่มีหวัวเต็นบ่มีหมดหนึ่งเดี๋ยวเมื่อแรงจะไปสื่อเอานันน่นเองเนาะทุกคนเคไปแล้วจ้าสบายดีจ้าบ๊ายบาย